สวัสดีครับผมกบนาครับมื้อนี้ครับผมได้คุยกับตาธงแกก็เล่าความฝันให้ฟังนะครับเนาะ งวดวันที่16ธันวาคมครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ตาธงก็ถูกทั้งเลข91และก็97ครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างครับแกฝันว่าแกเห็นรถตกน้ำครับซึ่งทะเบียนรถมัน อีกนะมัน3ตัว379มั้งครับ แกก็ไปตัดเล่นเนาะ97แล้วก็91ครับ ฝันได้เลขตัวเดียวครับแต่ว่าถูกทั้งบนทั้งล่างเลย ตัดไปตัดมาครับแต่ก็ไม่ได้ถูก3ตัวเนาะ เสียได้ครับ รถตกน้ำเนาะมัน379แต่ถ้าหากว่า079เนี่ยแกบอกว่าแกจะถูกเลข3ตัวอยู่ งวดนี้ครับตาธงแกก็ฝันเกี่ยวกับพระอีกแล้วครับ งวดเมื่อกี้แกฝันว่าพระขับรถ ตกน้ำเนาะ ถอยรถตกน้ำ งวดนี้ครับตาธงแกก็ฝันเกี่ยวกับพระนะครับแกฝันว่ารถชนพระครับ รถชนพระตายครับ ผมถามว่าฝันยามไหนแกว่าแกน่ะฝันหลังจากที่เลขออกเลยนะครับฝันว่า แกเนี่ย เห็นพระ กำลังเดินบิณฑบาตครับแล้วจู่ๆมีรถสองแถว คันหนึ่งครับ เหมือนกับยางแตก แล้วเบรกไม่อยู่ ซึ่งพระ กำลังบิณฑบาต กำลังยางบิณฑบาตอยู่ แล้วรถมันเบรกแตกยางมันแตกแล้วก็ พุ่งชน พระครับแล้วก็ประมาณว่าเหยียบพระตายคาที่เลย เรากับฝันยากอยู่นะครับแต่ก็แกก็เล่าประมาณนี้ครับ ซึ่งตาธง แกก็เห็นทั้งเหตุการณ์ในความฝันแล้วก็เห็นทั้งรถครับ รถครับมันแปลกตรงไหนคุณผู้ชมครับในความฝันแกบอกว่า รถเนี่ย มันเบรกแตกเนาะมันเบรกแตกยางแตกนะครับเบรกยืดเบรกไม่อยู่ แล้วมันแปลกตรงที่ว่าบัดพ่อส้นพระเหยียบพระใต้แล้ว รถมันจอดคาที่เลยครับ รถจอดคาที่เลย ซึ่งศพพระก็อยู่หน้ารถครับบัดพ่อส้นแล้วเนาะบัดพ่อส้นแล้วจึ๊ก เหยียบพระแล้วก็รถมันก็ถอยลึดมาข้างหลังสิครับพระก็อยู่ด้านหน้า แต่ว่าพระที่บิณฑบาตอยู่นั่นคือแกมรณครับคาที่เลยครับ ถือบาตรที่ยังคือ <coughs> บาตรก็อยู่กับมือเลยครับ ปกติคือถ้าส้นเนาะบาตร จะกระเด็นไปไกลแต่ในความฝันคือพระรูปนั้นคือยังกำบาตรอยู่ในมือครับแต่แกก็มรณภาพแล้ว ซึ่งเห็นเนี่ยคือความฝันนี่คือแกบอกว่าแกหดหูใจมากเลยครับตาธงหดหูใจมากเลยแบบใจแกแบบ แผ่วเลย บ่หนาเลยนะครับแกบอกว่าบ่หนาเลยสินะแกแบบว่าแกวิ่งไปดูครับแกวิ่งไปซอยแต่ว่าแกก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ครับเพราะว่าแก เสียชีวิตคาที่นะครับในความฝัน แกก็เห็นทั้งพระมรณภาพ แกก็ต้องเห็นทั้งรถครับจอดเลย ซึ่งพระก็นอนตายอยู่หน้ารถ ซึ่งรถคันนั้นก็จอด อยู่ครับบ่ได้ไปไสเลย แต่หาคนขับไม่เจอครับ หาคนขับไม่เจอ แปลกแฮงครับ รถน่ะมันเหมือนกับรถมันแล่นมาหรือมันเหาะมาแต่ไสก็บ่ฮู้นะครับ แต่คนขับไม่มีเลย แปลกมากเลย แล้วจู่ๆก็มาเหยียบพระมาชนพระ แกก็พยายามหาคนขับว่าคนขับไปไส สรุปว่าไม่มีคนขับครับในความฝัน แกก็ไม่รู้จะทำไงครับ แกก็ได้แค่ยืนดูครับ แกก็ไม่ได้ไปจับพระนะครับ แกก็ไม่ได้ไปจับรถ แกแค่ยืนดูเฉยๆ เหมือนกับงวดที่แล้วนะครับ แกก็บอกว่าแกก็เห็นพระขับรถ แล้วก็ทะเบียนรถครับโผล่หน้า ขึ้นมาให้ ตาธงเห็นคือ379เลขมันออก97นะครับ งวดนี้ครับ แกก็เห็นทะเบียนรถครับอยู่ต่อหน้าต่อตา ของตาธงเลย แล้วก็ เห็นพระนอนตายคาที่เลย แกเห็นทะเบียนรถครับ มันแปลกครับ มันเป็นรถสองแถว แต่เลขเนี่ยมันมีสองหาง เลขมันมีสองหางครับ ตาธงเห็นตัวเลขครับที่ว่า ขับมาชนพระแล้วก็ตายคาที่ครับ ทะเบียนรถครับคือ 824-864 นี่คือทะเบียนรถคันนั้นครับ 824-864 นี่คือทะเบียนรถที่ว่าตาธงเห็นครับ แล้วก็ตาธงตีเลขเกี่ยวกับพระ ตายครับ ตาธงตีเลขคือ807แล้วก็507ซึ่งตาธงก็ไม่รู้ครับว่าตีเลขมาจากอะไร แกคิดว่าพระมรณะน่าจะเป็น80 801 807แกก็เลยตี807ครับ แล้วก็507นี่คือตาธงแกตีครับ แต่ทะเบียนรถน่ะ รถชนพระตายคาที่คือ 824-864 แล้วก็ตาธงแกตี807กับ507ถ้าหากว่า หลายคนครับตีเป็นเลขตัวอื่นก็ลองมึงครับ แต่สำหรับตาธงแกก็ตีแบบนี้ครับ แต่ถ้าถามมา การตีเลขเนาะ ถ้าเป็นพระก็8แต่ถ้าตายก็เป็น0อยู่แล้วครับเนาะ หรือจะเป็นมา80อะไรบ้าง อันนี้คือ807ที่ตาธงแกตี อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับ อย่าลืมไปตัดเล่น ถ้าหากว่าใครตีเลขได้ตัวไหนก็ลองมึงครับ เพราะว่าบางคนอาจจะตีเลขไม่เหมือนกันจ้ะนะ เพราะว่า แกฝันมาเนี่ยคือนี่คืองวดที่3ครับที่ว่าแกฝันเกี่ยวกับตัวเลข แล้วก็เกี่ยวกับรถนี่แหละครับ งวดเมื่อกี้ครับแกเห็นเลข379ตัวเดียวเม็ดเดียวเลย มันก็ออก97แล้วก็91ตัวที่ว่าแกก็กันไว้ครับ งวดนี้ครับ824กับ864นี่คือทะเบียนรถ หากว่ามักน้ำครับลองจดไว้ แล้วก็ถ้าหากว่าหลายๆคนครับตีเป็นเลขตัวอื่นก็ลองเมืองนี่คือตาธงแกตี807กับ507อันนี้คือแกตีเพิ่มเติมครับ ก็ดีใจกับเราครับที่ว่าแกก็ถูกเยอะเนาะ แกก็เคยถือเลขเยอะๆกับหลายรอบครับแต่งวดนี้คือแกก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง97แล้วก็91บางเทื่อครับ ไม่ต้องถูกเลข3ตัว บ่อยก็ได้แต่ขอให้ถูกทุกงวดนะครับเนาะ คือแกก็เป็นบุคคลหนึ่งแกก็บอกว่าแกก็ถูกไม่เยอะหรอกครับแกก็ถูกทุกงวด งวดนี้ครับบ่แน่นะครับอาจจะถูกอีกก็ได้ หรือจะมาเป็นเลข2ตัวบ่หรือ3ตัว ก็ได้ครับเนาะแต่ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับน้อยคนได้จะถูกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ครับไม่แน่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ หรืออาจจะมาหางใดหางหนึ่งหรือ3ตัวตรงๆนะครับ ผมก็พยายามเอาตัวเลขของแต่ละคนครับมาเล่าให้ฟังเพราะว่า จะเอาได้เปรียบเพื่อเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้พิจารณาครับบางคนอาจจะฝัน แบบนี้เห็นตัวเลขแบบนี้เผื่อมันตรงกันกับความฝันของคนอื่นนะครับเผื่อมันเลขอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ ที่สำคัญครับผมก็ไม่รู้ครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนแต่ก็อยากหาแนวทางครับเกี่ยวกับตัวเลขมาเล่าให้ฟัง ส่วนใหญ่ครับคนที่ว่า ทักมาเนี่ยคือ แกจะฝันแล้วก็ค่อยทักมา แต่ว่าถ้าหากว่าผมทักไปเนี่ยคือส่วนมากแกจะยังไม่ค่อยฝันนะครับเหตุผลที่ว่าบางคนมาหายไปเลยเนี่ยคือ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่ตามนะครับก็คือบางคนคือผมโทรไปแล้วแกก็ไม่ค่อยได้ฝันนะครับผมก็เลยไม่ได้โทรไปครับแต่ส่วนใหญ่คือจะมีคน ทักมาซะส่วนใหญ่ว่าฝันแล้วฝันแล้วจะเด้อจังซี่นะครับผมก็ได้ถามต่อแต่ถ้าใครไม่ฝันผมก็ทักไปบางเทื่อเล่ากับบ่ฝันนะครับบางคนก็อาจจะหายไปใช่นะครับที่เห็นก็ลองมึงครับนี่ก็ความฝันของตาธงครับงวดวันที่16ธันวาคม66อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างอีกก็ได้ ขอให้ทุกคนครับโชคดีกันหมานครับผม